สวยงามไม่เหมือนเรา การกินการอยู่เครื่องแต่งตัวเขาไม่เหมือนเรานะครับ นั่นก็แสดงว่ามิติที่ทับซ้อนกันก็จะพูดถึงเรื่องเล่าของป่าหิมพานต์
ขึ้นมา
แต่ป่าหิมพานต์ในเรื่องของวรรณคดีและความเชื่อของคนไทยเนี่ยแน่นอนครับ
นี่ขึ้นมา มาแล
ส่วนให้ญ่นะครับ
ว หนูมากินข้าวแล้วค่ะ
มักจะเป็นที่อยู่อาศัยของนะครับ
ทางนี้ลูกทางนี้ทางนี้
สัตว์พาหนะหรือสัตว์ที่เรียกว่าเป็นสัตว์ที่
แม่จะไปทำงานแล้วค่ะ
เกี่ยวข้องกับป่าหิมพานต์นะครับ ซึ่งป่าหิมพานต์เนี่ยนะครับ
แม่จะไปทำงานแล
มันก็จะเป็น้ที่อยู่ของสัตว์ที่แปลกๆแล้วก็
ว แล้วหนูก็จะมากินอาหาร รับอาหารก่อนไปทำงานค่ะ
คนธรรพ์ พวกนักศี นะครับ พวกฤาษีชีไพร
หนูชื่อเก๋ากี้ค่ะ
หรือแม้แต่
หนูมารายงานตัววันนี้ค่ะ
คนที่เป็นอสุรกายต่างๆนานาเนี่ยก็จะอยู่ในป่าหิมพานต์นี่แหละ
เก๋ากี้เป็น
ซึ่งเป็นป่าที่
แมวเป็นอะไรอะ
เรียกว่า เป็นสิ่งที่ลี้ลับและมหัศจรรย์มากๆ
เป็นแฮมสเตอร์
ป่าหิมพานต์เนี่ยมีชื่ออีกชื่อนึงนะครับว่าชื่อว่าหิมวันนะครับ
ปุ้งกีเป็นแมวที่เอา
ก็ถือว่าเป็นป่า
แฮมสเตอร์ตัวนี้มาเล่นอยู่ข้างล่างอะไม่รู้ไปเอามาจากไหน
นะครับที่ อยู่บริเวณทางภาคเหนือนะครับ หรืออยู่ใกล้กับเทือกเขาหิมาลัยซึ่ง
เข้าบ้านลูก เอาให้หมดเอาให้หมด
อยู่ใกล้กับเทือกเขาไกรลาสนะครับ
อ่ะเข้ากรงเข้ากรงไม่ไปทำงานละ
ถือว่าเป็น สิ่งที่
อุ๊บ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 
อยู่ใกล้เคียงกันนั่นเอง
โอ้ยคนเก่งค่ะ
นะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เล่ากัน
คนเก่งอยู่บ้านกับพี่ปุ้งกี
นะครับ
ปุ้งกีก็จะเลี้ยงน้องอยู่บ้าน
ความเชื่อของคนไทย